สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพามาทำกระเป๋าคุณหนูแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ เราใช้ริบบิ้นสามเส้นค่ะ ยาวอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นค่ะ พับครึ่งเลยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วทีนี้เราเอาเส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ จับริบบิ้นค่ะ พับเข้ามาค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงรอยที่เราพับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พับมาทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้พับกลับไปข้างหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับมาหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เอาเส้นด้านซ้ายค่ะ พับไปทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราทำลักษณะนี้ทั้งสามเส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ พับเข้ามาตรงร่องที่เป็นรอยค่ะ สามเหลี่ยม แล้วก็พับมาทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับกลับไปข้างหลังค่ะ แล้วพับกลับมาหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเอาเส้นด้านซ้ายค่ะ พับไปทางด้านขวาค่ะ กลับด้านค่ะ แล้วก็สอดค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นพับเข้ามาค่ะ แล้วก็พับมาด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พับไปข้างหลังค่ะ เสร็จแล้วก็พับเข้าหาตัวเองค่ะ ทางด้านซ้ายพับไปทางด้านขวาค่ะ กลับด้านค่ะ เสร็จแล้วก็สอดค่ะ แบบนี้ค่ะ พอเราได้ทั้งสามเส้นแบบนี้แล้วค่ะ เราเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เอาปลายค่ะ เส้นที่สามเส้นที่หนึ่งไขว้กันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ พี่พรแนะนำให้ติดเทปใสช่วงนี้ค่ะ เทปใสช่วงนี้นะคะจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นกลางค่ะ เส้นกลางแล้วเราก็จะมาทำเส้นแรกนะคะ เราเอาเส้นกลางไปก่อนค่ะ เราจะทำช่วงนี้นะคะ ช่วงข้างบนของตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นกลางก่อนค่ะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เส้นที่หนึ่งค่ะ พอตัวนี้ขึ้นข้างบนแล้ว ตัวนี้เราจะอ้อมมาข้างหลังค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะได้ริบบิ้นฝั่งนี้ห้าเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ฝั่งนี้ห้าเส้น ทีนี้เราก็จะทำเส้นกลางเหมือนกันค่ะ ทำเส้นนี้ก่อนนะคะ เข้ามาทำเส้นนี้ เส้นนี้ค่ะ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็จะอ้อมไปข้างหลังค่ะ ดูลักษณะของริบบิ้นค่ะ ตัวนี้อยู่ข้างบนแล้วก็จะอ้อมไปข้างหลังค่ะ อ้อมค่ะ ไปข้างหลังลักษณะนี้แล้วก็ไขว้ขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงไปข้างหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ น้องก็จะมาอยู่ฝั่งนี้สองเส้นแล้วนะคะ อันนี้เส้นแรกตัวนี้ค่ะ น้องอยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ลงข้างล่างค่ะ แล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ เราได้ฝั่งละสามแล้ว ทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วทีนี้เราจะทำเส้นแรกค่ะเราดูลักษณะของริบบิ้นค่ะมันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะตัวนี้อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะลงไปข้างล่างค่ะ เราจะไขว้ลงมาข้างล่างอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะ เราจะทำแบบนี้อยู่สามรอบนะคะเราก็ดูตัวนี้ข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ลงล่างค่ะแล้วก็ขึ้นข้างบนค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำอยู่สามรอบนะคะนี่คือรอบที่นี้รอบที่สองค่ะทำ แบบนี้ค่ะ สลับไปค่ะไขว้ไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไปด้วยนะคะจัดกลีบไปด้วยพอรอบที่สองนี้เราจะใส่เหรียญนะคะช่วงนี้ค่ะและตามความต้องการค่ะ ใส่เหรียญไหนก็ได้ค่ะ อันนี้รอบที่สามค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ พอครบทั้งสามรอบแล้วเราก็ดึงค่ะดึงให้กระชับ น้องก็จะเริ่มเป็นรูปกระเป๋าแล้วนะคะ ก็จะดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะทำการสอดด้านนี้ก่อนนะคะเส้นนี้ค่ะเราสอดตามแนวเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเราสอดตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะสอดด้านนี้นะคะ สอดแล้วก็ดึงค่ะดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้ค่ะริบบิ้นตัวไหนที่มันยังสอดได้อีกเราก็สอด มาลักษณะนี้ค่ะ ดึงค่ะ ทีนี้เราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งแล้ว ทีนี้เราจะตกแต่งค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่พรเตรียมมาตกแต่งนะคะ แล้วก็จะใช้ปืนกาวค่ะ ใส่ตรงดอกไม้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะวางลงค่ะ อันนี้เรามีตัวไหนเราก็ตกแต่งตัวนั้นนะคะ ตามความต้องการของเรา ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็จะใส่ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะสำหรับกระเป๋าคุณหนูนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ